มารู้จักกับเจ้าตัวแสนน่ารัก เขาชื่อทูซิก ใครวาดได้ที่สุดก็รับไปเลย เอาล่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย แกทำอะไรลงไป ฮะ ตลกจังเลย เออหวังว่าไม่มีใครเห็นนะ สาวๆได้เวลาหาคำตอบว่าพวกเธอต้องวาดด้วยอะไร มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้ ฉันได้วาดด้วยสีชอล์กนั่นเหรอ ขอให้ฉันโชคดีนะ โอ้ ฉันได้ปากกา marker มันใช้วาดรูปได้สนุกมากๆ หมายความว่างานแรกของฉันต้องออกมาดีสุดๆ ใช่ ฉันเข้าใจแล้ว โอ้ไม่อะฝันร้ายชัดๆ มันลองวาดอีกครั้ง วาดจากหูแล้วก็ตัว แล้วก็ส่วนที่เหลือ อ๋อ นี่มันหายนะชัดๆเลย นี่ เมื่อกี้อะไรนะ ร็อกซี่ ฉันวาดอะไรไม่ได้อะอ๋อ ฉันจำ life hack ที่เห็นจาก TikTok ได้ เมื่อวานนี้ ในการวาดหน้าสุนัขที่สมบูรณ์แบบ แค่งอนิ้วชี้ แล้วก็วาดตามฝ่ามือ ไม่ดูก็ได้ เจ๋ง ฉันมีไอเดียดีๆเหมือนกัน ฉันมีสีชอล์กทั้งสองแท่ง และเป็นสีเดียวกัน และมันก็กลายเป็นทรายทำให้วาดได้สนุกและก็สนุกยิ่งขึ้น ตรงนี้จะเป็นหน้า เริ่มวาดกัน มีหู ว้าว จูลี่ทำงานของตัวเองได้ดีมาก ได้เวลาซุกซนกันหน่อย เอาขนไปเลยเอาไม่นะภาพวาดขนฉันกระจายไปหมดแล้ว เอาล่ะได้เวลาหยุดมือ คุณชอบ snack ของหนูไหมคะ ไม่เลวร็อกซี่ จูลี่ของเธอ เมื่อกี้มันน่ารักมากเลย
No.
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ ร็อกซี่ฉันนะ เย้ ขอหนู ขอหนู งั้นก็ไปเจอกับเจ้าของคนใหม่ของแก ขอบคุณค่ะ ไง มาเป็นเพื่อนกันนะ น่ารักจังเลยอะ โอ้ นี่เจ๋งจัง ครูคะ โอ้ แบบทดสอบใหม่ของพวกเธอมาแล้วล่ะ
Cool. Yes.
ทุกคนชอบใช่ไหม งั้นก็มาเริ่มวาดกันเลย ว้าว ฉันได้ดินน้ำมัน สุดยอดไปเลย ส่วนฉันได้วาดด้วยปากกานี้ โอ้ มันคม โอ้ จริงๆด้วย ต้องระวังด้วยนะ Nintendo จะเป็นสีรุ้ง และก็สวยมากๆ วาดรายละเอียดทุกอย่าง ว้าวนั่นมันสุดยอดมาก
Hmm.
ฉันต้องพยายามมากกว่าร็อกซี่ ก่อนอื่นฉันจะรีดน้ำมันด้วยที่กิ้งสีชมพู แต่ว่ามันยากกว่าที่คิดอะฮะฉันมีไอเดียแล้ว เมื่อกี้อะไรอะ ไม่มีอะไรค่ะครู ตั้งใจด้วยเหรอ เกือบถูกจับได้แล้ว ในกระเป๋าเป้ของฉันมีขนมอร่อยมากมาย แต่ว่าฉันไม่ได้มองหาขนมนะแต่เป็นโทรศัพท์ หรือตรงๆก็คือเคสของโทรศัพท์ไง มันจะช่วยฉันสร้าง Nintendo ที่สมบูรณ์แบบได้ ว้าวใกล้จะเสร็จแล้ว ใส่ปุ่มไปด้วย ฉันไม่คิดว่ามันจะออกมาเนียนและก็สวยงามขนาดนี้ ครูคะหนูทำเสร็จแล้ว หนูก็ด้วยตรวจได้เลยค่ะ ไม่เลวร็อกซี่
Let's go!
จูเลี่ยงานเป็นไงบ้าง นี่ค่ะ เก่งมากเธอชนะแล้ว ขอบคุณ โอ้เอามาให้หนูนะ เออก็ได้รับไปเลย ว้าวขอบคุณค่ะขอฉันเล่นด้วยได้ไหม แน่นอนเอาสิร็อกซี่ มาเล่นด้วยกันนะ สาวๆ เป็นยังไงบ้าง ครูมีข่าวดีสุดๆให้พวกเธอ รางวัลใหม่ของพวกเธอก็คือ ตุ๊กตาบาร์บี้แสนสวย ว้าวสุดยอด หยุดก่อนยังเร็วไป ครูยังไม่เริ่มเวลาเลย ตอนนี้ก็ไปได้ โอ้ฉันไม่เข้าใจเลยอะแค่ดินสอสีแท่งเดียว เย้ฉันได้วาดด้วยสีน้ำกับพู่กัน โอ้ไม่นะ มันตกลงไปถังขยะแล้ว ร็อกซี่ทำยังไงดีตอนนี้เนี่ย ฮะ ฉันจะวาดด้วยนิ้วมือ จุ่มนิ้วลงไปในทุกสี ว้าวเล็บฉันเก๋ไก๋มาก ก่อนอื่นฉันจะวาดกระโปรงสุดปังให้บาร์บี้ และอะไรต่อนะอ๋อฉันรู้แล้ว
Hmm.
โอ้งานของจูเลี่ยออกมาสดใสและก็สวยงามมากเลยอ๋อแต่สีของฉันหักกันแล้วอะยังดีที่มีกบเหลาดินสอ ถ้าไม่มีจะทำยังไงนะโอ้ฉันฝันอยากเล่นกับตุ๊กตาบาร์บี้มาตลอด โอ้ไม่นะเหลาจนกดเลยแย่ที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคืออัจฉริยะ โอ้ไม่นะเราจะหมดแล้วฉันรีบวาดผมหัว เยี่ยมมาก มีผมสยาย เฮ้ย ฉันว่าฉันทำเกือบสำเร็จแล้ว อีกนิดเดียว
Last up.
หมดเวลาแล้ว ทุกคนพร้อมไหม
Are you ready?
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้สิ
Oh no!
อืม ไม่เลวจูลี่ งานของหนูอยู่นี่ค่ะ นั่นมันอัจฉริยะ เก่งมากร็อกซี่ เธอเป็นผู้ชนะ เย้ ขอบคุณค่ะ และนี่คือรางวัลของเธอ ไงคนสวย โอ้เธอสวยจังเลยอะไง ดีเนาะ อย่าจับล่ะ โอ้ยเหงื่อออกนิดหน่อย และครั้งนี้เราจะวาดอมยิ้ม เจ๋งไปเลย ว้าว ดูนี่สิ แล้วก็มีน้ำด้วย นี่หยุดนะ สาวๆ เออหยุดแล้วค่ะ อยากรู้จังว่าฉันได้อะไร จานสีที่สวยมากๆเลย ส่วนฉันได้โมเสก และฉันก็ดีใจมากๆ ดูนี่สิ มันเจ๋งมากเลย สุดยอด ฉันชอบทำจัง เอาล่ะมาดูกัน อ๋อเข้าใจแล้ว ก่อนอื่นฉันจะวาดวงกลม แล้วค่อยวาดที่เหลือ เฮ้ยมันใช้เวลานานเกินไปอ่ะ แต่ฉันรู้จัก life hack นะ ที่จะช่วยได้ ขั้นแรกให้บีบสีออกมาจากหลอด แล้วก็เอาหมากฝรั่งมา ฉันคิดว่าฉันแปะไว้ใต้โต๊ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มันอยู่ไหนนะ นี่ไม่ใช่ของฉันอ่ะ
Oh, yes?
อ๋อเจอแล้ว อืม ไม่เลวแย่เธอสกปรกจริงๆ ทีนี้ก็เป่าลูกโป่งใหญ่ๆ นี่สิ่งที่ฉันต้องการ จุ่มลงไปในสีที่ต้องการและจากนั้นก็มาทาสีอย่างรวดเร็ว ว้าว นี่มันเจ๋งมาก บ๊ายบาย โอ้เจ๋งเลยอ่ะ ขอบคุณ เราพร้อมแล้วค่ะ เยี่ยมมาก เพราะเวลาหมดแล้ว จูลี่ เออ ก็ไม่รู้สิจูลี่ มันดูเหมือนรอยเปื้อนมากกว่า
Hey!
ดูของหนูสิคะ โอ้ไม่นะ เอ้ยมันหักแล้ว จะแก้ไขเดี๋ยวนี้ เออ เออ น่าเสียดายจริงๆร็อกซี่ อยากให้ชนะนะ แต่ครั้งนี้ผู้ชนะก็คือจูลี่ โอ้เย่ ฮะยินดีด้วยรางวัลของเธอเอาไป ว้าวมันใหญ่มากขอบคุณค่ะ มากินด้วยกันสิร็อกซี่ อ๋อขอบคุณนะเพื่อน ว้าวมันคือสายไหมของฮับบ้าบับบ้าต้องอย่างนี้สิ ฉันได้เค้กป๊อปสีฟ้าเจ๋งจัง อ๋อส่วนฉันได้เลมอนนะถามจริง มันทั้งเปรี้ยวและไม่อร่อยนะ ไม่ต้องห่วงจูลี่ นี่เพื่อนๆฉันขอเริ่มนะ ฉันอยากลองสายไหมเร็วๆแล้ว ก่อนอื่นเอาห่อออกไป ทีนี้ก็สายไหมมาวางซ้อนกัน ว้าวฉันทำแซนด์วิชสายไหมอะอืมอร่อยจังเลยฉันชอบฉันอยากกินสายไหมให้หมดเลย โหฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันก็ไม่ปฏิเสธ อืมพวกเธอมันกลายเป็นหมากฝรั่งแล้วมาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า ทีนี้ก็มัดลูกโป่งไว้อากาศจะไม่ออกดูสิฉันมีลูกบอลจิ๋งไปเลยมาเล่นด้วยกันนะ โยนมาให้ฉันฟีบี้ทางนี้ อ้าว โอ้ยฉันขอโทษจูลี่ก็ไม้แล้วไม่ได้อะแต่หัวฉันรับได้อย่าทำแบบนี้อีกนะ โยนลูกบอลทิ้งไปเลย ไม้นายลองได้แล้ว โอ้จริงด้วยเธอพูดถูก ฉันอยากลองเค้กป๊อปพอดีมันสวยมาก ฉันชอบมากเลย อืมหวานอร่อย ฉันอยากกินอีกหลายๆอัน ฉันต้องหาวิธีที่ดีที่สุดในการกินใช่แล้วเอาไม้ออกมาให้หมด แล้วยัดเข้าไปในปากเลยทีเดียวฉันต้องทำได้แน่นอนตลกจัง อืมอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อฉันมีความสุขจังเลย จูลี่ตาเธอแล้วโอเคแต่ฉันไม่อยากกินเลยอะเลมอนทำให้ฉันกลัว มันต้องเปรี้ยวมากแน่ๆแค่เห็นก็เปรี้ยวเข็ดฟันแล้ว โอ้มันนุ่มจังเลยว้าวมันไม่ใช่เลมอนธรรมดามันคือเค้ก เจ๋งไปเลยฉันจะกินสิ่งนี้อย่างมีความสุขอืมอร่อยโอ้โหจูลี่หิวมาก อืมหวานอร่อยและไม่เปรี้ยวสักนิดสุดยอดพวกเธอมันดีมาก อืมมาร์ชเมลโล่สีชมพูสุดยอดไปเลย ส่วนฉันได้เยลลี่หมี วิเศษ ส่วนฉันได้แฟนต้าสีเหลืองเยี่ยมไปเลย พวกเราทุกคนโชคดีงั้นฟีบี้เริ่มดีจังมาลองกันเปิดห่อมาร์ชเมลโล่โอ้ว้าวน่ารักและนุ่มนิ่ม อืมอร่อยจังเลยฉันอยากกินอีกนะ เอามาร์ชเมลโล่สีชมพูไปเสียบไม้ เดาได้ไหมว่าฉันต้องการอะไร ใช่แล้วล่ะ ฉันจะย่างมัน มันจะยิ่งอร่อยขึ้น งานนี้สนุกแน่นอน เห็นไหมว่าฉันทำอะไรได้ เป็นไง เห็นเจ๋งไปเลย โอ้ไม่นะฟีบี้ มันกำลังไหม้ระวัง ไฟไหม้เหรอ โอ้ไม่นะ มาร์ชเมลโล่ของฉันไหม้เกรียมไปแล้วอะโอ้ไม่นะ มันละลายกระจายไปทั่วโต๊ะเลยแย่ที่สุด อย่างน้อยฉันก็ต้องลอง อืม อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้นะ อืม หวานอร่อย ฉันชอบแบบนี้ เธอปกติดีไหมอะลองขนมของเธอสิ โอเคเยลลี่หมีของฉันอร่อยแน่นอน ดูสิ มันนุ่มนิ่มแล้วก็น่ารัก แถมเอามาเล่นได้ด้วยนะ เยี่ยมไปเลย ฮ่าฮ่าโอ้ โทษที ฉันจะกินเดี๋ยวนี้แหละ เอาเยลลี่หมีมาวางเรียงบนโต๊ะ และกินแบบไม่ใช้มืออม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 อืมอร่อยเกินบรรยาย จูลี่ ถึงตาเธอแล้วเริ่มได้ ยาโฮมาลองกันเลย ฉันมีแฟนต้า มันแปลกๆอ่ะ อ๋อ มันคือเจลลี่ เจ๋ง เด้งดึงเด้งดึง ฉันไม่เคยลองแบบนี้มาก่อน อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบ พวกเธอดูนี่สิ ขวดเจลลี่แสนยืดหยุ่น โอ้ ไปไหน อ๋อ ไม่นะอ้อยฉันจะเป็นลม อ๋อ ไม่นะ มันเป็นเพราะฉัน แต่เจลลี่แฟนต้าอร่อยจริงนะ ว้าว มันคือ rock candy เจ๋งไปเลย ส่วนฉันได้กล้วยมาร์ชเมลโล่สุดยอดไปเลย ฉันมีอะไรที่เรียบง่ายแต่มันอร่อยแน่นอน คัพเค้กสีชมพู หยุดนะฟีบี้ ฉันจะลองเป็นคนแรกนะ มาลองกัน มันคือกล้วยมาร์ชเมลโล่แสนอร่อย มาลองอันนึง โอ้โห วิเศษ เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรอะเป็นเพราะกล้วยนั่นเหรอ ไม่เข้าใจเลยอ๋อโอเค ลองอีกครั้งหนึ่งอืมอร่อยจังเลย ฉันมีความสุข โอ้ยฉันเข้าใจแล้ว กล้วยทำให้เจลลี่ของเรากลายเป็นลิง เห็นได้ชัดเลย นี่จูลี่เป็นอะไรไหมอะ
Hey.
ไม่ อย่า อย่านะ อย่ากัดฉัน ฉันไม่ตั้งใจ อืม อร่อยจังเลย
Nice.
อ๋อเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ทำไมฉันถึงนั่งอยู่บนโต๊ะไหมฟีบี้ ลงจากโต๊ะก่อนสิ อ๋อใช่ใช่จริงด้วยโทษที ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ไม้ถึงตานายแล้ว ฉันจะไม่กินกล้วยอีกต่อไป มาลองลูกกวาดของฉันกัน มันต้องอร่อยมากแล้วก็หวานด้วย อย่างที่ฉันชอบ อืม อร่อยจังเลย สาวๆนี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้แสดงให้พวกเธอดูการกินลูกกวาดครั้งเดียวได้ยังไง อืม อืม เรียบร้อย ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาของฟีบี้ ได้เลย คัพเค้กสีชมพูสวยมากๆ ฉันอยากลองใช้ครีมก่อน พวกเธอไม่มีแบบนี้ อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบ จูลี่ ฉันก็อยากลองอะฟีบี้แบ่งพวกเราด้วยดิ นิดเดียวก็ได้ อะไร ไม่มีทางฉันจะกินคนเดียวนะ ฟีบี้ยายตะกาไม่แบ่งเพื่อน เอาหน้าจุ่มครีมไปเลย จัดการ อืม อะไรกันเนี่ยอ๋อไม่นะ เย้สำเร็จแล้ว ไปกันเถอะก่อนที่เธอจะรู้ตัว ไม่จริงนะ คัพเค้กของฉันเละหมดแล้ว ฉันเต็มไปด้วยครีมสีชมพู แต่ก็เอามากินได้ อืม อร่อยจัง ที่เหลือในจานก็ยังกินได้เหมือนกัน สุดยอด ฮ่าฮ่ากินเหมือนหมูเลย แล้วปุ่มนี้ใช้ทำอะไร แปลกจัง ส่วนฉันได้โดนัทสีฟ้า มีความสุขมาก ฉันได้ไข่ไก่เหรอ ถามจริง พวกเธอ ฉันต้องทำยังไงอะในเมื่อไม่มีใครอยากเป็นคนแรก งั้นฉันจะเริ่มก่อน ฉันมีโดนัทแสนอร่อย ฉันก็เลยมีความสุข โอ้ จูลี่ ฉันมองเห็นเธอผ่านรูโดนัทด้วย สนุกจัง ใช้นิ้วหมุนโดนัทก็ได้ อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบ สดสาว โดนัทชิ้นนี้ทั้งหวานและก็อร่อยมากๆ วิเศษไปเลย โอ้ จูลี่ ถึงตาเธอแล้ว จริงอะงั้นก็มาลองกัน ก่อนอื่นต้องตอกไข่ ฉันจะตอกใส่ปากไปเลย อีน่าขยะแขยง เห็นด้วย ไข่มันดิบ และไม่อร่อยเลยสักนิด เอ้ย ขอโทษนะทุกคน ฉันกินต่อไปไม่ไหวแล้ว มันไม่อร่อย เธอต้องกินให้หมดนะจูลี่ฮะโอ้ไอเดียดีมากเลยไหม ฉันจะทำเครื่องดื่มไข่ วิธีนี้อาจจะอร่อยก็ได้นะ มาลองกัน ตอกไข่ทั้งหมดใส่เครื่องปั่น โอ้ โทษทีไหม ไข่ใบสุดท้ายแล้ว สุดยอด ตอกลงไป ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน แต่บางอย่างบอกฉันว่ามันไม่อร่อยแน่ๆเลย จากนั้นก็เทใส่แก้วที่สวยงาม อียังไม่น่ากินอยู่ดีอะรอแป๊บ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว หลอดไง ไม่ไม่ฉันไม่เอา โอเค จะลองเดี๋ยวนี้ ขอแค่อย่าคายมันออกมา โอ้ไม่นะไม่ไหวอะฉันจะอ้วกแล้ว อย่าแหยง นี่มันแย่ที่สุดเลย ฟีบี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ ไม่อยากจะนึกเลยว่าอะไรรอฉันอยู่ โอ้ใครนะ สวัสดีค่ะ เอาอะไรมาให้ฉันด้วย มีอะไรเจ๋งๆในนั้นหรือเปล่า แปลกจังเลย
Oh my.
ว้าวสำหรับฉันจริงๆเหรอเนี่ย Hey. ขอนะ โอ้ดูเหมือนว่าเราจะแตะต้องไม่ได้ โอ้โอเคฉันก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ เอาล่ะได้เวลาลองขนมสุดเจ๋งกันแล้วเปิดฝา อืม อร่อยจังเลยฉันชอบมากๆโอ้ไม่นะพวกเธอมันเปรี้ยวปรี๊ดอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่วิ่งเร็วฟีบี้กลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์แล้ว ว้าวฉันได้ซอสชีสกับมันฝรั่งทอดหน้ายิ้มเจ๋งจัง ส่วนฉันได้ทาคิสรสเผ็ดนะต้องแบบนี้สิ ส่วนฉันได้ Pop It มันทำมาจากเยลลี่น่ารักจังเลยเป็นรูปหัวใจด้วย
Okay.
ใครจะเป็นคนแรกนะ เธอไม่ฉันเอง จะกินแล้วนะ มันต้องอร่อยมากแน่ๆมาลองเล่นกัน โอ้มันเล่นไม่ได้อะ แต่กลิ่นหอมมากๆเลย
Oh my.
ว้าวเป็น Pop It ที่อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อฉันชอบมากๆ อร่อยจังเลย
Oh my god.
หยุดนะทีนี้ตาฉันแล้ว ฉันจะลองมันฝรั่งหน้ายิ้มดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน เจ๋งหน้านี้ส่งจุ๊บ ฉันก็ทำได้ อีโมจิหน้าเท่ เยี่ยมเลยเอาหน้าอีโมจิมาวางซ้อนกันมันจะกลายเป็นหอคอยอีโมจิ ที่เหลือก็แค่บีบซอสชีสลงไป มันต้องอร่อยมากแน่ๆมาลองกัน อ้าม วิเศษไปเลยยิ่งกินกับซอสชีสก็ยิ่งอร่อย ฮะ จูลี่รีบๆหน่อยสิฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ อ๋อได้เลยขอแป๊บนึงอืมเสร็จแล้ว เย้ฉันหิวมากๆฉันอยากลองทาคิสให้เร็วที่สุด โอ้ว้าวมันเป็นสีน้ำเงินนะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน อืมอร่อยแต่เผ็ดมากถูกใจฉันอยากกินอีก นี่มันหยุดไม่ได้แล้วจริงๆยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย โอ้โหไม่กินจนหมดเลยดูเหมือนจะใช่นะโอ้มีบางอย่างแปลกๆทำไมปากฉันถึงร้อนแบบนี้ไม่นะเอ้ยเผ็ดมากๆเลย สิ่งนี้ช่วยได้แน่นอนจูลี่พร้อมกันนะ ยิงเลย โอ้ยขอบคุณนะสาวๆเขายังชั่วนะรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วถ้าไม่มีพวกเธอฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันไม่กินอีกแล้วบริตนี่มาเปิดฝากันเถอะ โอ้โหมันคือไอโฟนนะ อ๋อเราโชคดีจังเลยเจ๋งอ่ะมันคือไอโฟนสิบห้า สวยจังเลย ฉันจะถ่ายเซลฟี่แล้วโพสต์ลงทุกโซเชียลให้หมดเลยเอ้ยไม่ทำงานนะ โอ้ไอโฟนของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวอร่อยมากๆเลยแน่นอนมันไม่ใช่ของจริงแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอร่อยอ่ะ ว้าวเจ๋งไปเลยอ่ะฉันก็อยากลองบ้าง นี่จูลี่มองอะไร ใช่ มาดูดีกว่าว่าฉันมีไอโฟนแบบไหน อาจเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะโหสวยจังเลยโอ้ยเจ็บจังบริตนี่ฉันได้ไอโฟนจริงๆอะทำไมต้องหัวเราะเยาะด้วยไอโฟนของฉันก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันแหละ พอลองเปิดแอปก็มีช็อกโกแลตอยู่ในโทรศัพท์ด้วย เยี่ยมไปเลย มาลองกัน อืม มันได้ผลจริงๆ อร่อยมาก วิเศษไปเลย ฉันเพิ่งดื่มช็อกโกแลตจากโทรศัพท์ของฉันแหละบริตนี่ ว้าว เจ๋งจัง ยังมีอะไรอีกไหมนะ มีแอปอื่นด้วย มันกลายเป็นลูกกวาดสกิทเทิลสุดยอด ฉันอยากกินให้หมด อืม อร่อยจัง สกิทเทิลไหลออกมาจากโทรศัพท์ของฉันจริงๆ เหลือเชื่อ ฉันก็ไม่อยากเชื่อเลย จูลี่ ให้ฉันลองบ้างได้ไหมอะอืมก็ได้ ลองสิ เจ๋งไปเลยมาลองกัน อะไร มีแค่ลูกกวาดอันเดียวเองอะสกิทเทิลหนึ่งเม็ดถามจริง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะเฮ้ย หยุดหัวเราะได้แล้วจูลี่ เธอกินทุกอย่างจนแทบไม่เหลือให้ฉัน อย่างน้อยก็ได้กินอันนึง รู้สึกแย่แทนบริตนี่จัง โอ้ลูกกวาดสกิทเทิลส์รวบรวมทั้งหมดแล้วแบ่งปันกับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันกัน บริตนี่มากินด้วยกันนะ ว้าว ขอบคุณนะจูลี่ มาเปิดฝาของแต่ละคนกัน โอ้โห มันคือจุ๊บจุ๊บอะน่าทึ่งจริงๆ ใหญ่มาก งั้นก็มาลองกันเลย โอ้โห เจ๋งจังเลย ของฉันก็ด้วย โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เพราะว่าเราได้อมทั้งคู่ งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะกินได้หมดก่อนกันดีไหมสามสองหนึ่งไปกันเลย ฉันต้องชนะ อมยิ้มของฉันอร่อยมากจนหยุดไม่ได้แล้วโอ้านี่ไม่ใช่คาราเมลนี่ ฉันได้อมยิ้มจากช็อกโกแลตนะเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆ วิเศษที่สุดฉันชอบ ฉันต้องการมากกว่านี้ ฉันกินได้เร็วกว่าจูลี่แน่นอน บริตนี่เป็นยังไง โอ้ เธอมีช็อกโกแลตเป็นจุ๊บจุ๊บเหรอ เธอต้องกินได้เร็วกว่าแน่นอน ทำยังไงดีเนี่ย เวลาก็จะหมดลงแล้วเฮ้ยเหนื่อยจังเลือดของฉันก็แดงแล้วก็บวมด้วย ทำยังไงดี
Hmm.
จริงด้วย ฉันสามารถทำลายอมยิ้มได้ มันต้องดีกว่าแน่นอน ใช้ค้อนทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกัน ยูฮูสุดยอดไปเลยอายน่ากลัว ฮะ สนุกจัง ทีนี้ก็สามารถกินทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว อะไรอ่ะ เธอกินเร็วไปไหม จะหมดแล้วเหรอ ฉันต้องได้ความเร็วเหมือนกัน อืม อร่อยจังเลย เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้ว ฉันกินหมด หมดเวลาด้วย ฉันกินเร็วกว่าฉันชนะแล้วยูฮูขอฉันลองคนแรกนะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห มันคือแหวนนะเจ๋งไปเลย สวยงามมาก และมันก็เข้ากับฉันสุดๆอ๋อกลิ่นหอมๆ แล้วก็หวานด้วย โอ้ว้าว ฉันมีแหวนจากช็อกโกแลตอะมันอร่อยจังเลย บริตนี่กินได้อร่อยจังฉันก็อยากกินเหมือนกันนะโอ้จริงสิมาหาคำตอบกันว่าอะไร โอ้โหฉันก็มีแหวนเพชรเป็นประกายสวยงามมากๆสุดยอด แต่ว่าทำไมฉันต้องการแหวนจริงๆด้วยในเมื่อช็อกโกแลตทั้งอร่อยและก็หวานกว่า นี่บริตนี่มาแลกแหวนกันไหม ฮะไม่มีทางอะ เฮ้ยเป็นไปตามคาดแต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะโทรเรียกเพื่อนๆของฉันมาหวัดดีมาหาหน่อยนะเดี๋ยวนี้เลย โอ้พวกเขาอยู่นี่แล้วเจ๋งหวัดดีทุกคนบริตนี่นี่คือเพื่อนๆของฉันคนขายเพชรพลอยแล้วก็ขายขนมไอเดียของฉันไม่ได้ซับซ้อนอะไรฉันจะขายแหวนให้กับไมค์ ฉันต้องดูก่อนนะ ต้องส่องให้ละเอียด โอ้โห มันคือเพชรจริงๆไม่อยากเชื่อเพชรแท้เลยสุดยอด ฉันจะเอาแหวนวงนี้และนี่เงิน ว้าว ฉันขอมอบเงินทั้งหมดให้กับนิโคลเธอขายขนมหวานที่สวนสนุกโอ้โหมีเงินเยอะมากเพียงพอกับกล่องแหวนจากช็อกโกแลตแน่นอนรับไปเลย โอ้ไม่อยากจะเชื่อขอบคุณนะ ทีนี้ก็มาเปิดกล่องกัน และนี่คือแหวนจากช็อกโกแลตน่าทึ่งมากๆฉันมีแหวนเยอะจริงๆเลย สามารถกินได้ทั้งปีแน่นอน โอ้โหแต่ว่าฉันมีแค่แหวนวงเดียว ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้แลกกัน ครั้งนี้มาเบิกยิงฉุบกันนะใครเป็นคนแรกจะได้เปิดฝา อ๋อเราออกกรรไกรอ่ะงั้นเปิดพร้อมกันละกัน ว้าวมันคือช็อกโกแลตของเธอก็เหมือนกันเหรออ๋องั้นก็มาลองกัน ได้เลยฉันชอบช็อกโกแลตโอ้ยอ๋อ นี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะมันแข็งเกินไปมันคืออะไรเนี่ยจูลี่ดูของเธอสิ ได้เลยมองแวบแรกดูเหมือนช็อกโกแลตนะ แต่มันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตธรรมดาแต่มันคือ palette อายแชโดว์ และมันก็อร่อยเกินบรรยายอะ ฉันชอบแบบนี้มากกว่าว้าวดูน่าอร่อยอะแค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อละฉันกินฝาไปแล้วทีนี้มาลองอายแชโดว์กันเอาสีออกมาให้หมดแล้วก็ลอง โอ้โห อร่อยมากๆฉันชอบ และทีนี้ฉันก็มีฟันเป็นหลายสีฮะฟันของเธอตลกแล้วก็สดใสมาก เหลือแค่ต้องกินให้หมดเท่านั้น โอ้โหนี่มันคือแปรงมาลองกันอร่อยจังเลย แล้วก็ส่วนที่สองของ palette บริตนี่ต้องการอะไรเธออยากลอง palette งั้นเหรอ อืมไม่มีทางฉันไม่แบ่งหรอกนะมันอร่อยเกินไป โอ้ยเพื่อนของฉันขี้งกจริงๆ แต่ฉันมี palette จริงๆหมายความว่าฉันสามารถลองแต่งหน้าให้สวยสดใสได้ และฉันจะกลายเป็นสาวน้อยที่สวยที่สุด พร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันดูร้อยเต็มร้อย สวยงาม เธอคิดว่าไงล่ะจูลี่ ว้าว เมคอัพของเธอปังมากฉันอยากปังเหมือนกันนะบริตนี่แต่งหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหมไม่มีปัญหา แค่แป๊บเดียวก็แต่งเสร็จแล้ว แต่ที่จริงฉันอยากเอาคืนในตะกานี้ เธออยากแต่งหน้าสวยๆ เพราะงั้นฉันทำให้เธอสวย แล้วก็ตลกด้วย ฮะ เอากระจกไปดูสิ มาดูกัน เฮ้ย เธอทำอะไรลงไปเนี่ยบริตนี่ นี่มันสยองมากเลยอะเธอคิดว่าตลกหรือไงกัน ไม่ตลกเลยนะ ลาก่อน